มามุมนี้เลยมุมนี้เลย ซึ่งอย่างที่เห็นก็จะเป็นมุมที่มีกะละมังเยอะๆนะ ซึ่งส่วนมากเราก็จะใช้กะละมังปลาวาฬแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ที่เราใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันขนย้ายง่ายแล้วก็ไม่หนักแล้วก็เบาอีกอย่างก็ยังหนาอีกด้วยนะ ซึ่งเขาจุได้เยอะด้วยนะ เยอะถึงขนาด 150 ลิตร คือเราอยากจะบอกว่าเราเป็นคนตัวเล็กจะให้ยกอันใหญ่ๆ อันหนักๆคงไม่ไหวสำหรับเราหรอก ดังนั้นเราจึงมองหาตัวที่เหมาะสมสำหรับเรา และอีกอย่างชอบตรงที่ว่าเราสามารถขนย้ายไปไหนก็สะดวกอย่างมาก อย่างมุมนี้มุมที่เห็นก็จะเป็นมุมที่เราเพาะปลาไว้ ซึ่งน้องๆกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต โดยวันนี้เราก็ให้ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็ไรแดงพร้อม ๆ กันนะ เพราะว่าบางกะละมังน้องๆก็ยังเล็กอยู่ และบางกะละมังก็เริ่มโตแล้วด้วย เพื่อไม่ให้น้องๆเบื่อนะ แล้วก็น้องบางตัวก็ยังทานอาหารที่ไม่เหมือนกันอีก เราจึงพยายามให้อาหารที่หลากหลาย เพื่อว่าน้องจะได้รับสารอาหารและก็โปรตีนที่ครบถ้วน และเมื่อเราทยอยให้น้องๆกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดแล้วก็ไรแดงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบ่ออื่นๆนะ บ่อที่มีปลาแล้ว ซึ่งบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อที่เป็นสายพันธุ์น้องมุกดำดำมุก